เตาเผาชนิดนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเป็นเตาเผายังไงฮะ
เตาเผาของเรานี่ก็จะเป็นเตา ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงในการเผา
อืม
เตาของเรานี่ก็เป็นเตาที่ถ้านับแล้วเป็นเตาที่3นะเพราะเตาแรกจะเป็นเตาฟืน
อืม
แต่ด้วยการใช้บริการเยอะก็เลยมาสร้างเป็นเตา ไฟฟ้าน้ำมันอันนี้ก่อนแต่เผาไปเผามามันเริ่มชำรุด
ครับ
เราก็ต้องรีบสร้างเตาอีกเตาหนึ่งเพื่อมาทดแทนเตานี้เพราะพอเราเตานี้เสร็จเราก็จะ ปิดบำรุงเตานี้
อืม
ก็คือ เวลาใครมาเผา มันก็จะมีส่วนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเผาและค่าน้ำมัน ส่วนหนึ่งเราก็มาเก็บ ไว้สร้างเตาอีกส่วนหนึ่งก็เติมน้ำมัน ใครสนใจก็ มาทำบุญที่วัดได้มาซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ ก็ประมาณนี้
แต่เราพักโทษไปก่อน เดี๋ยวให้หลวงพี่พูดหน่อย พูดเชิญชวน
เดี๋ยวเราก็ต้องมาซ่อมบำรุงเตานี้
ใช่นะผมวิ่งแค่คุยหมดนะ ไม่งั้น
แล้วก็ซ่อม พอซ่อมเสร็จพอตอนนั้นเริ่มชำรุดเราก็กลับมาเผาเตานี้
ลูกเดียวพอพี่
อันนี้ห้องเพลงสีได้
ตอนนั้นที่ตักมาอยู่นะ
เปล่าที่จากเขายกใจบาร์อะ โรงพยาบาลแล้วคนที่ดูแลห้องฉุกเฉิน3-4 คน จากอะไรเขาไม่รู้ บอกกินยาหูไงถ้าเกิดไม่ดีขึ้นจะให้ ต้องมานอนโรงพยาบาลเอางานเข้า
แล้วนอนไหม
ไม่นอน อาการดีขึ้นฉีดยาสลบไปเข็มเดียวหลับไปตื่นมา
หาอะไรรองมือเลย เดี๋ยวข้ามมือไข่เดี๋ยวเดินหาในห้อง